สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์คุณครูดาจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดท้าทายนะคะแบบฝึกท้าทายท้ายบทที่10นะคะในโจทย์แบบฝึกหัดหน้านี้เขาบอกว่านำจำนวนที่กำหนดให้มาบวกลบคูณหรือหารให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดให้โดยใช้ตัวเลขไม่ซ้ำกันนะคะแบบฝึกหัดหน้านี้จะอยู่ที่หน้า107นะลูกหน้า107นะคะเปิดมาจะเจอตัวเลขปริศนาแบบนี้เลยตัวเลข4ตัวนี้ให้เด็กๆนำมาหาคำตอบตามที่เขากำหนดให้นะคะโดยในตัวอย่างที่1เนี่ยในตัวอย่างแรกเลยที่เขาทำมาเป็นตัวอย่างก็คือในหน้า ใน ตรงนี้นะลูกนะ ทำยังไงเอาอะไรมาเอาตัวเลขจำนวนไหนมาทำอะไรกันบ้างถึงจะได้คำตอบเท่ากับ1โดยประโยคสัญลักษณ์นั้นจะต้องเป็นประโยคสัญลักษณ์ละคนนะคะไม่ว่าเด็กๆจะหาคำตอบมาด้วยวิธีการบวกนำมาบวกกันแล้วนำมาคูณกันหรือนำมาลบกันแล้วนำ มาคูณกันหรือนำมาหารแล้วนำมาบวกแล้วแต่วิธีการของเด็กๆเลยนะคะแต่คำตอบที่ได้มาจะต้องได้เท่ากับตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นั่นเองค่ะ เรามาดู ในตัวอย่างนะคะว่าคำตอบที่เขาได้มาจะถูกต้องไหม เขาเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า วงเล็บเปิด2คูณด้วย3ลบด้วย5เท่ากับ1มาดูค่ะว่าประโยคสัญลักษณ์นี้เป็นจริงหรือไม่นะคะเจอวงเล็บต้องไปหาคำตอบในวงเล็บก่อนเลยค่ะนั่นก็คือนำ2ไปคูณกับ3 2คูณ3ได้เท่าไหร่คะ2 1เป็น2 2 2 4 2 3เป็น6ใช่ไหมคะ2คูณ3ได้เท่ากับ6เมื่อนำ6ไปลบกับ5ได้เท่ากับ1ถูกต้องค่ะ มาดูตัวอย่างที่2เขาบอกว่า3ลบวงเล็บเปิด7ลบ5เท่ากับ1มาดูมาหาคำตอบกันในวงเล็บก่อนนะคะนั่นก็คือ7ลบ5 7ลบ5ได้เท่ากับ2นำ3ไปลบ2ก็จะได้เท่ากับ1เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะทีนี้ในตัวอย่างเขาทำมาถูกต้องและเรามาช่วยกันหาคำตอบบ้างค่ะว่าเราจะหาคำตอบได้ถูกต้องหรือเปล่า มาดูค่ะเอาจำนวนอะไรไปทำอะไรกันบ้างแล้วถึงจะได้คำตอบได้เท่ากับ0โดยในโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ข้อนั้นจะต้องมีวิธี2วิธีขึ้นไปนะคะ2วิธีขึ้นไปนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นบวกกับลบหรือคูณกับหารหรือคูณกับลบหารกับบวกนี้ได้หมดนะคะขอให้คำตอบออกมาเป็น0เรามาเริ่มหาคำตอบกันเลยค่ะ เอา คุณครูยกตัวอย่างเช่นนำ2บวก3 2บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ2บวก3ได้เท่ากับ5ใช่ไหมลูกแล้วเราจะนำ5ไปทำอะไรกับจำนวนที่เหลือ มีเหลืออยู่2จำนวนก็คือ5กับ7เราจะเอามาทำอะไรกับ5ในวงเล็บเราดี นำอะไรคะ นำ5มาลบออกใช่ไหมคะคำตอบก็จะได้เท่ากับ0นั่นเองค่ะ มาดูวิธีต่อไป นั่นก็คือการเอา อะไรเอ่ย เอาอะไรเอ่ยเอาอะไรไปทำกันอีกเอาอะไร ไปหาคำตอบได้อีกคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเอา5 5บวก2 5บวก2ได้เท่ากับเท่าไหร่5บวก2ได้เท่ากับ7ใช่ไหมลูกแล้วนำอะไรเนี่ย2จำนวนเนี้ยไปลบกับ7ถึงจะได้เท่ากับ0คะก็ต้องนำ7มาลบ7ออกถึงจะได้เท่ากับ0ใช่ไหมลูก ทีนี้ต่อไปเราได้คำตอบแล้ว เราไปหาคำตอบในข้อต่อไปเลย นั่นก็คือ8นำจำนวนอะไร ไปหาคำตอบ ไปเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วถึงจะได้ไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ละคนนะคะแล้วจะได้คำตอบเท่ากับ8บ้าง ทีนี้อันดับแรกเลย คุณครูให้เอา3 3คูณ5 3คูณ5 3คูณ5ได้เท่ากับ15 15ลบอะไรลบกับจำนวนเท่าไหร่ใน3จำนวนนี้ถึงจะได้เท่ากับ8 15ลบ2เหลือ13 15ลบ3เหลือ12 15ลบ5เหลือ15 15ลบ7ได้เท่ากับ8นั่นเองค่ะ15ลบ7ได้เท่ากับ8ต่อไป ได้อะไรอีก นำ วงเล็บเปิด7ลบ2 7ลบ2ได้เท่าไหร่คะ7ลบ2เหลือ5นำ5ไปทำอะไรกับจำนวนที่เหลือ ถึงจะได้คำตอบเท่ากับ8คะ นั่นก็คือนำ5ไปบวกกับ3จะได้คำตอบเท่ากับ8นั่นเองค่ะ มาดูอีกข้อหนึ่งข้อนี้ จำนวนอะไรไปหาคำตอบ ไปทำอะไรกันบ้างถึงจะได้คำตอบเท่ากับ10 นำข้อแรกเลย นำวงเล็บเปิด7ลบ2วงเล็บปิด7ลบ2ได้เท่าไหร่คะ7ลบ2ได้เท่ากับ5เราจะนำ5ไปทำอะไรกับจำนวนที่เหลือถึงจะได้เท่ากับ10คะนำ5ไปบวกกับ5ได้คำตอบเท่ากับ10ถูกต้องไหมคะเด็กๆมาดูอีกอันนึง นำ อะไรอีกนำ2 2บวก3วงเล็บปิด แล้วก็ บวก5เท่ากับ10ค่ะ อีกวิธีการหนึ่ง ได้ไหมลูกอีกวิธีการหนึ่งได้ไหม ไม่ได้อีกวิธีการหนึ่งได้ไหมคะ ได้ นั่นก็คือนำ5ไปบวกกับ2 5บวก2เป็น7จำนวนอะไรบวกกับ7แล้วได้เท่ากับ10บ้างคะนั่นก็คือ3ใช่ไหมลูก7บวก3ได้เท่ากับ10หามาได้หลายวิธีเลยค่ะถ้าเด็กๆหาได้มากกว่า2หรือ3วิธีเด็กๆก็เขียนลงมาเลยนะคะคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างในหน้านี้นะลูกนะแค่3ข้อนะคะที่เหลืออีก2ข้อจะให้เด็กๆไปฝึกทำด้วยตัวเองนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างหน้าต่อ เดี๋ยวเรามาต่อกันในหน้านี้เลยนะคะในข้อที่2เขาบอกว่าใบบัวร้อยสร้อยข้อมือ1เส้นใช้ลูกปัด8เม็ดนะคะ1เส้นก็ใช้ลูกปัด8เม็ดเป็นสีเหลือง6เม็ดเป็นสีชมพู2เม็ด ถ้าใบบัวใช้ลูกปัดทั้งหมด32เม็ดใบบัวจะร้อยสร้อยข้อมือได้ทั้งหมดกี่เส้นและใช้ลูกปัดสีเหลืองกี่เม็ดหรือสีชมพูกี่เม็ดทีนี้เราไม่ทราบใช่ไหมคะว่า เขาจะสามารถร้อยลูกปัดได้ทั้งหมดกี่เส้นก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาหาจำนวนของ สร้อยข้อมือที่ ใบบัวเขาจะร้อยได้ทั้งหมดนั่นเองโดยเราหาคำตอบได้โดยการนำจำนวนลูกปัดทั้งหมดที่ใบบัวใช้นะคะนั่นก็คือ32เม็ด ไป หารกับ8ก็คือจำนวน8ก็คือจำนวนลูกปัดที่ใช้ต่อเส้นนะคะ1เส้นเขาจะใช้ลูกปัดทั้งหมด8เม็ดดังนั้นเราจะนำลูกปัด32เม็ดเนี่ย มาแบ่งเป็นกองกองละ8เม็ดหรือนำมาร้อยเป็นเส้นเส้นละ8เม็ดนั่นเองนำใน ทำให้มันเท่าเท่ากันนำส่วนทั้งหมดมาแบ่งให้เท่าๆกันเนี่ยมันจะใช้วิธีการหารนะคะ เราได้วิธีการมาแล้วเราก็มาหาคำตอบกันเลยค่ะโดยการนำ8ไปหารกับ32 32ไอ้8เท่าไหร่ได้32คะเด็กๆไปดูสูตรคูณแม่8เลย8 1เป็น8 8 2 16 8 3 14 8 4 32ใช่ไหมคะ32หาร8ได้เท่ากับ4ดังนั้นเราได้แล้วว่า ใบบัวเนี่ยจะได้ลูกปัดทั้งหมด4เส้นหรือเด็กๆจะหาคำตอบแบบนี้ก็ได้นะคะ เส้นที่1เส้นที่1เขาใช้ลูกปัดไปทั้งหมด8เม็ด1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้เส้นที่2ก็ใช้ไป8เม็ดเหมือนกัน8เม็ด7 8เส้นที่3ก็ใช้ไปทั้งหมด8เม็ด เส้นที่4เส้นที่4ใบบัวก็ใช้8เม็ดเช่นกันค่ะ ทีนี้ลูกปัดทั้งหมด4เส้นเนี่ย จะมีอยู่เส้นละ8เม็ดนะคะ4เส้นเนี่ยจะมีอยู่เส้นละ8เม็ดอันนี้ก็8 8 8 8 8นำมาบวกกัน4ครั้งหรือนำ8ไปคูณกับ4ก็จะได้เท่ากับ32นั่นเองค่ะหรือทีนี้เราได้แล้วว่ามีลูกปัดทั้งหมด4เส้น เส้นละ8เม็ด และเงื่อนไขของเขาต่อไปก็คือเขาใช้ลูกปัดสีชมพู ลูกปัดสีชมพูนะคะกี่เส้นเอ่ยลูกปัดสีชมพูเขาใช้เส้นหนึ่งเขาใช้2เม็ดใช่ไหมคะคุณครูเอาไว้ตรงนี้ละกันชมพู2เม็ด อันนี้ก็2เม็ด2เม็ด คุณครูขอทำไม่เหมือนกันนะคะคุณครูชอบสีแบบลายแบบแปลกๆ2เม็ด ทุกเส้นจะมีลูกปัดสีชมพู2เม็ด ทีนี้ แล้วที่เหลือจะเป็นลูกปัดสีเหลืองใช่ไหมคะลูกปัดสีเหลือง คุณครูเอาลูกปัดสีเหลืองก่อน ใส่สีเหลืองก่อน อันนี้ก็สีเหลือง เหลืองเหลือง มันจะ ระบายไม่สวยนะลูกแต่เด็กๆทำให้มันสวยๆนะคะ เด็กๆทำสีสันจะได้สวยๆเลย ทีนี้ ได้และลูกปัด สีเหลือง สีเหลืองหมดเลย ทั้งหมด 4 เส้น ทีนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ เรามาหาคำตอบว่าแต่ละเส้น ลูกปัดทั้ง 4 เส้นเนี่ยมีสีเหลืองทั้งหมดกี่เม็ด มีสีเหลืองทั้งหมดกี่เม็ด สีเหลืองมันจะมีแถวละ 6 เม็ดใช่ไหมคะ มีสีเหลืองทั้งหมด เขาบอกว่ามีสีเหลืองอยู่ แถวละ 6 เม็ด เราก็นำ6มาคูณกับ กี่แถวคะ กี่แถว มีทั้งหมด 4 แถว เราก็นำ6มาคูณกับ 4 6 คูณ 4 ได้เท่ากับ 6 1เป็น 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 มีลูกปัดสีชมพู 24 เม็ดไม่ใช่ลูกปัดสีชมพู ลูกปัดสีเหลือง 24 เม็ดนะคะ ทีนี้เรามาหาลูกปัดสีชมพูค่ะ ว่าลูกปัดสีชมพูทั้งหมด 4 เส้นเนี่ยมีกี่ลูก เขาบอกว่า 1 แถวใช้ลูกปัด2 เม็ด แล้วมันมีลูกปัดทั้งหมดกี่แถวคะ มีลูกปัดทั้งหมด 4 แถว ก็ได้เท่ากับ2คูณ4หรือ4คูณ2 4 2เป็น 8 ทีนี้เรามานำ24 มาบวกกับ 8 ได้เท่ากับ 24 แล้วนับไปอีก 8 ค่ะ 24 25 26 27 28 29 30 31 32 ได้เท่ากับ 32 เห็นไหมคะ วิธีการหาคำตอบของเราได้มาอย่างง่ายดายค่ะ ถ้าเราใช้การวิเคราะห์เป็นขั้นตอนนะลูกนะ ทีนี้เราสามารถมาตอบคำถามได้แล้วว่า ลูกปัด มีทั้งหมด ลูกปัดใบบัวเนี่ยจะร้อยสร้อยข้อมือได้กี่เส้น ตอบค่ะ ได้4เส้นใช่ไหมลูก แล้ว ใช้ลูกปัดสีเหลืองกี่ลูก ลูกปัดสีเหลือง ลูกปัดสีเหลืองก็คือ 24 ลูกนะคะ 24 ลูก เป็นลูกปัดสีชมพู ไม่ใช่ลูกเม็ดนะคะ คุณครูขอโทษค่ะ พูดผิด เป็นลูกปัดสีเหลือง 24 เม็ด และเป็นลูกปัดสีชมพู 8 เม็ดนะคะ เสร็จแล้วสำหรับโจทย์ปัญหาข้อนี้และวิธีการหาคำตอบของข้อนี้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะฝากเด็กๆไปทำกิจกรรมในหน้า 107 ต่อนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ